หลังจากเราปลูกชวนชมที่เขาเน่าเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่ปูจะพา ทุกคนไปชมสวนชวนชมแม่ปูเนาะ ก็เป็นสวนเล็กๆค่ะทุกคนก็เป็นสวนที่ แม่ปูปลูกเพื่อการเรียนรู้ในการปลูกชวนชมนะคะ มีทั้งตัวที่ขยายพันธุ์เองนะคะทุกคน แล้วก็ ไม้ที่เรา ซื้อมาปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆขนาดในภาพเนี่ยค่ะ แม่ปูปลูกก็ประมาณ 4-5 ปีนะคะ จน ไม่ถึง 5 ปีประมาณ 4 ปีกว่า 3 ปี ไม้ก็โตขึ้นอย่างมากนะคะ จากต้นเล็กๆเท่าในรูปเนี่ย แม่ปูปลูกจนเขาต้นใหญ่ค่ะทุกคน ต้นขนาดแบบว่า ประมาณ ใหญ่เนาะทุกคน ประมาณไม่ได้ นึกขนาดไม่ออก รู้แต่ว่าเท่า ใหญ่กว่าลูกฟุตบอลก็มีนะทุกคน ก็ ปลูกปั้นกันไปนะคะทุกคน ไปกันค่ะ เดี๋ยวแม่ปูพาไป ชมต้นชวนชมแม่ปูนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ ตั้งใจจะปลูกชวนชมแบบ ตั้งแต่ขนาดเล็กๆเท่านี้นะคะทุกคน ไปจนถึง ขนาดใหญ่ ชวนชมแม่ปูนะคะ มีหลายสายพันธุ์มากนะคะทุกคน ส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์โบราณที่บางคนก็ไม่อยากปลูกแล้ว เขาก็โละๆมาให้นะคะทุกคน ไปชมกัน
คลิปนี้ก็พามาชมไม้ด้วยเลยนะคะทุกคน ไม้แม่ปูก็ ประมาณนี้แหละทุกคน เพราะว่าเรา ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้กลุ่มไม้ที่แม่ปูปลูกแล้วก็ที่พร้อมกันเนาะ ทุกคนสังเกตไหม ถ้ามันเรากดไปแล้วรู้สึกว่าเขาแน่น เป่ง เราก็ไม่ต้องทำอะไรเขานะ แปลว่าเขาสุขภาพแข็งแรงดี เนี่ยกลุ่มนี้คือไม้ที่ซื้อมาพร้อมกันนะคะ เนี่ยอันเนี้ย สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นรอบเป็นรากตะขาบ แต่หญ้ามันดึงออกไม่ได้แม่ปุ๊กก็เลย เอาไว้ด้วยกันแบบนี้แหละ นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เพชรบ้านนานะทุกคน เพชรบ้านนาแม่ปูที่เน่าไป ทุกคนเป็นโพรงเลย เป็นไม้พิการไปแล้วนะคะ นี่ก็กลุ่มไม้แม่ปุ๊ที่พยายาม ปลูกปั้นตามเวลาและโอกาส ได้อ้วนเตี้ยบ้างหลายต้นนะคะ แม่ปุ๊จะพามาดูต้นนี้ค่ะทุกคน พามาดูต้นนี้ค่ะทุกคนดอกสวยดี ดอกสีสดสีเข้ม ปกติ ชวนชมแม่ปุ๊ก็จะไม่มีดอกสีสดเข้มแบบนี้ ดูท่าจะดอกดกเหมือนกันนะต้นนี้โอ้ยเกือบล้ม นี่ค่ะทุกคน ปกติไม้ที่แม่ปุ๊มีก็ เห็นดอกที่ไรดอกเขาจะแบบอ่อนๆแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะอ้วนเตี้ยค่ะทุกคนดอกแบบนี้ แต่ว่าต้นนี้คือ สีเข้ม แล้วก็ดอกแบบเหมือนกลีบพันกันเป็นชั้นๆนะคะ สวยค่ะทุกคน ก็เลยอยากเอามาอวดนะคะไม้แม่ปุ๊ เนาะ และต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ดอกดกเป็นช่อเลย ต้นเขา มันไม่ใช่ฮอลแลนด์แต่ดอกก็คล้ายฮอลแลนด์นะ แต่ว่ามันเหมือน เขานั่งแท่นมาเหรอ ต้นนี้นั่งแท่นมานะคะทุกคน ทุกคนช่วยบอกทีว่ามันเป็นฮอลแลนด์ไหม โชว์ต้นนี้ต่อ ต้นนี้เป็น ราช เพชรบ้านนานะคะ เพชรบ้านนา ไม่เพชรบ้านนาก็ราชินีพันดอก เมล็ดจากกิ่งแม่ กิ่งแรกเหมือนต้นแรกที่ได้มาในเมืองไทยนะคะ อันนี้เป็นลูกของเขา โตเร็วมาก 1 ปีนะคะทุกคนจากต้นเล็กๆเป็นแบบอ้วนขนาดนี้นะ โตเร็วมากรอบนี้ เราจะปั้นต่อไปเนาะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ